สวัสดีครับ นายนิรันดร์เพชรวิชิต ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนา กรบกลางอุปถัมภ์สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา
สวัสดีจ้า ฉันนายบุญศรีธรรมประชา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สอนในรายวิชาศิลปศึกษา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพ็ญสิริอินทะ สอนในรายวิชาชีววิทยา
สาเหตุที่เป็นครูนะครับ เนื่องจากว่าไปเรียนในชั้นระดับประถมศึกษานะครับ เป็นต้นมาก็เห็นครูหลายๆท่านนะครับ ตั้งใจสอนนักเรียนนะครับ ก็มีความประทับใจในอาชีพของครูที่ผ่านมานะครับ เมื่อถึงม.ปลายนะครับ ก็ตัดสินใจเลือกที่จะเรียนวิชาชีพครูนะครับ ซึ่ง เรียนจบแล้วนะครับ ก็ประสบผลสำเร็จในการสอบบรรจุ ที่ โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนานะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ที่อยากเป็นครูนั้นก็เนื่องจากว่าครูเป็นอาชีพที่มีความมั่นคง มีความก้าวหน้ามากกว่าหลายๆอาชีพนะครับ
หลังจากที่เรียนจบอนุปริญญาเมื่อปีพ.ศ. 2525 แล้ว คงเป็นอื่นไปไม่ได้ เพื่อต้องการ หนีการทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้าน จำเป็นที่จะต้องตั้งใจอ่านหนังสือ เพื่อสอบบรรจุเข้ารับราชการครู เพราะคิดอยู่เสมอว่า อาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เป็นที่เคารพนับหน้าถือตาของคนทั่วไป ประกอบกับผู้รู้ได้บอกไว้ว่า10พ่อค้าไม่เท่าหลวงเลี้ยง เลยได้เป็นครูตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
แรงบันดาลใจให้มาประกอบอาชีพครู ก็เนื่องมาจากว่าเผอิญเนี่ยมีคุณพ่อนะคะรับราชการครู และพี่สาวพี่ชายรับราชการครูทั้งหมด เพราะนั้นสิ่งแวดล้อมก็พูดได้ง่ายๆ ก็คืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นคุณครูล้วนๆนะคะซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจอันหนึ่ง เนื่องมาจากว่าตั้งแต่สมัยอนุบาลนะคะได้ติดตามคุณพ่อ ไปโรงเรียน แล้วก็ได้เห็นแบบอย่างที่ดีของคุณพ่อเพราะฉะนั้นเมื่อจบชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นครูเนี่ยน่าจะดีนะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใกล้บ้าน นะเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะคะเป็นที่ยอมรับของสังคม และในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะช่วยเหลือนะคะสังคมได้ในขณะเดียวกันนะคะอันนี้เพราะนั้นจากวันนั้นเป็นต้นมาก็เลยคิดว่าการประกอบอาชีพครูน่าจะดีที่สุดสำหรับเรา
ความทรงจำที่ไม่เคยลืมนะครับความทรงจำที่จำได้นานนะครับไม่ลืม ก็คือ ความทรงจำในด้านจากการเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาร่วมกับคณะครูด้วยกันนะครับมีกีฬาหลายประเภทนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลชายบาสเกตบอลหญิงวอลเลย์บอล มวยสากลสมัครเล่นนะครับกรีฑาอย่างนี้นะครับนะ เมื่อนักเรียนประสบความสำเร็จในด้านการแข่งขันก็มีความประทับใจมีความภูมิใจแล้วก็จดจำได้ ดีนะครับโดยเฉพาะกรีฑานะครับนักกีฬาก็คือท่านรองเฉลิมพลสุปัญญบุตรนะครับ เป็นนักกีฬาที่ในตอนปีนั้นนะอายุไม่เกิน18ปีนะครับตัวเล็กกว่าคนอื่นๆนะครับแต่ก็ทำเหรียญทองได้ถึง2เหรียญในปีเดียวกันนะครับก็คือเขย่งก้าวกระโดดแล้วก็วิ่ง200เมตรนะครับได้เหรียญทองในระดับจังหวัดนะครับก็ดีใจมากนะครับ
คนไม่เคยซึ้งใครในชีวิต อาจจะคิดซึ้งเราเข้าก็ได้ สำหรับเราผู้ซึ่งไม่ซึ้งใคร อาจซึ้งใจคนซึ่งไม่ซึ้งเรา ตลอดระยะเวลา 40 ปีกับการประกอบอาชีพครู การมีเพื่อนที่ดี มีนักเรียนที่น่ารัก คือความทรงจำที่ไม่อาจจะลืมได้
สำหรับความภูมิใจนะคะ ความภูมิใจของดิฉันก็คือได้เห็นความสำเร็จของลูกๆนะเห็นเขาก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นคนดีของสังคมแค่นี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณครูแล้ว
เกี่ยวกับการวางแผนหลังเกษียณนะครับคิดว่าไม่ทำอะไรมากมายนะครับแล้วก็จะรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีที่สุดนะครับอยู่แบบพอเพียงนะครับใช้จ่ายตามที่มีรายได้เท่าที่มีนะครับไม่ใช้จ่ายเกินตัวนะครับนะแล้วก็ช่วยเหลือ สังคมบ้างใน บางโอกาส แล้วก็ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับคิดว่าจะวางแผนไว้อย่างนี้นะครับนะ
ชีวิตอันโดดเดี่ยว โสด หลังจากนี้เป็นต้นไป คงไม่ได้มีอนาคตจะวางไว้อย่างสวยหรู ไม่มีแผนงานอะไรทั้งนั้น เพราะท่องไว้ในใจเสมอว่าทุกชีวิต ที่เกิดมาในโลกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามฟ้าลิขิต
ทีนี้วางแผนชีวิตเอาไว้ว่าหลังเกษียณก็คิดเอาไว้คร่าวๆว่าเริ่มต้นเนี่ยเคยคิดหลังเกษียณเนี่ยเคยคิดอยากจะไปเที่ยวแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะก็คงไม่เหมาะที่จะ ไปท่องเที่ยว นะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิดและส่วนที่2นะคะที่วางเอาไว้ก็คือช่วยกิจการของครอบครัว วางพื้นฐานนะให้กับวางพื้นฐานที่มั่นคงให้กับลูกๆนะคะกิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ นะคะและข้อสุดท้ายก็คือกิจกรรมช่วยเหลือสังคม
ที่เลือกฝากถึงนักเรียนนะครับฝากถึงนักเรียนที่ในปัจจุบันที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับนะเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาด โควิด 2019 นะครับ ยังไม่เบาบางลงนะครับก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับ เชื่อฟังผู้ปกครองนะครับเรียนตามรายวิชาต่างๆให้ครบ เมื่อจบไปก็ให้มีที่เรียนต่อนะครับตามที่ตัวเองอยากจะเรียน นะครับ จบระดับ อุดมศึกษาแล้วหรือระดับสายอาชีพแล้วก็ให้มีงานทำนะครับ มาเลี้ยงดูตัวเองให้ได้ หรือบางคนนะครับพ่อแม่ตั้งความหวังเอาไว้ ก็ให้ช่วยดูแล พ่อแม่นะครับเพื่อตอบแทน บุญคุณของท่านนะครับท่านจะภูมิใจมากนะครับ ส่วนเพื่อนครูนะครับ ก็ เก่งกันทุกคนนะครับก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับนะ ก็อยากให้กำลังใจทุกท่านนะครับผ่านว9 2564 หรือว PA นะครับในจะเริ่มในปี 65 นี้นะครับนะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับนะ ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับมีความสุข ความเจริญนะครับคิด สิ่งใดก็ให้สม ปรารถนาทุกประการขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีเงินทองใช้นะครับ ให้มีความโชคดีตลอดไปนะครับครับสวัสดีครับ
สิ่งที่อยากจะฝากไว้กับเพื่อนร่วมงานลูกๆทุกๆคนก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะพรุ่งนี้ ปล่อยให้เป็นไปตามฟ้ากำหนด และอยากจะฝาก น้องๆทุกคนว่า บ้านนาคูพัฒนาเปรียบเสมือนต้นไม้ขนาดใหญ่ เป็นร่มโพร่มไทร ถึงแม้ว่าจะมีใบร่วงปีละ4 ใบ 3 ใบ 2 ใบก็ตามแต่ไม่ได้ทำให้ต้นไม้ต้นนี้เฉาลงแต่อย่างใด และอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าที่พึ่งของชุมชนนี้ก็คือโรงเรียนบ้านนาคูพัฒนา ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ความในใจที่อยากจะบอกเพื่อนครูและลูกศิษย์นะคะเพื่อนครูในโรงเรียนนี้เป็นกัลยาณมิตร นะคอยถาม คอยห่วงใยถามไถ่ให้กำลังใจและคอย support นะคะป้าในเวลาที่ป้าไม่สบายดูแลซึ่งกันและกันซึ่งความรู้สึกทั้งหมดนี้นะคะป้ามีความรู้สึกว่าอบอุ่นมากๆก็ขอขอบคุณน้องๆนะคะขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะ ความทรงจำนี้ความอบอุ่นและทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนครูได้มอบให้ นะ จะจดจำเอาไว้เป็นความรู้สึกที่ดีและจำเอาไว้ ตลอดชีวิต ส่วนลูกๆนักเรียนถึงแม้ว่า แม่ครูคนนี้จะได้เปลี่ยนบทบาทนะคะไป แต่ก็ยังมีความรักมีความห่วงใยให้กับลูกๆอยู่เสมอ ก็ฝากลูกๆว่าขอให้ นะลูกๆเนี่ยรักตัวเองให้มากๆแม่จะคอยดูการเติบโตนะคะและความสำเร็จของลูกๆทุกคน ถึงเวลาที่เรือจ้างจะต้องวางพายถึงเวลาที่แม่ครูคนนี้นะจะต้องพักผ่อนตามวิถีทางราชการนะคะหากมีโอกาสได้เจอกับแม่ครูนะคะครูขอแค่รอยยิ้มแค่นั้นซึ่งจะเป็นกำลังใจให้แม่ครูนี้ใช้ชีวิตและก็เดินทางบนสายที่61ไปอย่างมีความสุขสวัสดีค่ะ
พี่น้องเอ๋ย อ่อนซ่อนเดอ่อนซ่อนคู่ผู้สาง อ่อนซ่อนหอดสู่บาทยางสมศักดิ์ศรี เพิ่นเพี้ยนสู่ทุ่มเทสร้างให้สิทธิ์ดี สู่แนวทางเพิ่นส่องชี้จนแตกฉาน วิถีถ้ำนำวิถีชี้สว่าง เป็นแบบอย่างจันยางามอีหลี อุดมการสร้างคนหูผู้อารี มุทิตาคู่ดีไว้เกษียณสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้บ่บูนอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินตามรอยพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินตามรอยพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินตามรอยพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็น ครู บูชาครูปูชนีสีดอกเหลา สู่เรือจ้างลำเก่าวัยเกษียณ เป็นต้นแบบแก่ศิษย์ผู้ภาคเพียร ให้รู้เรียนฟันฝ่าหาเส้นทาง วิชาชีพ วิชาการ วิชาชีวิต ชี้ถูกผิดดังแสงเทียนส่องสว่าง อารีรักลูกศิษย์มิเว้นวาง ครูผู้สร้างศิษย์เจริญด้วยปัญญา